Tom Cruise ขี่รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรบ้างในหนัง Mission Impossible ภาค หนึ่งถึงเจ็ด MotoRival จะพาไปดูกัน ในวาระที่แฟรนไชส์หนังแอคชั่นภาคใหม่ล่าสุดอย่าง Mission Impossible The Final Reckoning ได้ทำการออกฉายทั่วโลก นอกจากฉากแอคชั่นและซีนน่าจดจำมากมายที่เป็นที่พูดถึงในหนังแต่ละภาคแล้ว Tom Cruise ในบทอีธานฮันต์ยังมีซีนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ให้เราได้เห็นอยู่หลายครั้ง วันนี้เราเลยจะพามาดูกันว่า Tom Cruise ขี่รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรบ้างในหนังแต่ละภาค หนึ่ง Triumph Speed Triple เก้าห้าห้า ไอ จาก Mission Impossible สอง เริ่มต้นกันด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันแรก และน่าจะเป็นรถที่แฟนหนังหลายคนจะนึกถึงหากพูดถึงซีนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใน Mission Impossible เพราะมันถูกใช้ในช่วงไคลแม็กซ์ของเรื่อง ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง เก้าร้อยห้าสิบห้า ซีซี พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า และไฟหน้าแบบโคมกลมคู่อันเป็นเอกลักษณ์ ถือเป็นตัวสุดของ Triumph ในยุคนั้น สอง Triumph Bonneville Scrambler จาก Mission Impossible สาม รถมอเตอร์ไซค์อีกคันจากค่ายรถแดนผู้ดี แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่จะไม่สามารถจดจำมันได้ เพราะมันโผล่ออกมาในช่วงต้นของเรื่องเพียงแค่ไม่กี่วินาที ในช่วงที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากนัก ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียง แปดร้อยหกสิบห้า ซีซี และพละกำลังสูงสุด ห้าสิบสี่ แรงม้า สาม bmw เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ จาก Mission Impossible Rogue Nation ในภาคนี้ดูเหมือนว่าค่ายรถที่สนับสนุนด้านเงินทุนให้กับหนังเรื่องนี้จะเปลี่ยนไปเป็น bmw ทำให้เราได้เห็นอีกหนึ่งซีนไล่ล่าที่ดุเดือดที่สุดในโลกภาพยนตร์ที่ เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ ของพระเอกจะต้องปะทะกับ เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ อีกเป็นฝูง ซึ่งแฟนคลับยุคใหม่น่าจะจดจำฉากนี้ไว้ในหัวกันเป็นหลักเวลาที่พูดถึงหนังตระกูลนี้ ถือเป็นฉากในตำนานที่เทียบเคียงกับฉากปีนตึกเบิร์จคาลิฟาในภาค Ghost Protocol สี่ bmw อาร์ ไนน์ Scrambler จาก Mission Impossible Fallout ยังคงต่อเนื่องกับ bmw ที่คราวนี้เป็นฉากขับรถไล่ล่าภายในเมืองปารีส ก็ต้องบอกเลยว่าทีมงานเลือกรถที่จะใช้โฆษณาให้เข้ากันได้ดีกับฉาก แต่บอกตามตรงว่าสำหรับหนังภาคนี้ แอดมินฟอร์ดจดจำซีนที่เรเบคก้าเฟอร์กูสันขี่ Triumph Tiger แปดร้อย ได้ขึ้นใจมากกว่า ห้า Honda ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ อาร์ จาก Mission Impossible Dead Reckoning อีกหนึ่งรถในตำนานที่น่าจะพังไปแล้วหลายคันระหว่างถ่ายทำกับฉากขับขี่รถมอเตอร์ไซค์วิบากกระโดดหน้าผาเพื่อไปทำภารกิจ จนตอนนี้ผมเองก็ยังงงว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น แต่ด้วยความที่เป็นรถสีดำแถมยังไม่มีโลโก้ติด ก็พอจะเดาได้ว่า Honda ไม่น่าใช่ผู้สนับสนุนของหนังเรื่องนี้ หก bmw จี สามหนึ่งศูนย์ จี เอส จาก Mission Impossible Dead Reckoning กลับมาสู่ฉากขับขี่ไล่ล่ารถในเมืองกันอีกครั้ง และนี่เป็นอีกครั้งที่อีธานฮันต์ขโมยรถคนอื่นมาพังเล่นในหนัง แต่คราวนี้เป็นรถยกสูงไซส์เล็กแถมยังเป็นรถตำรวจอีกต่างหาก และนี่ถือเป็นอีกซีนที่หลายคนน่าจะจำกันไม่ได้ เพราะโดนฉากขับรถกระโดดหน้าผาก่อนหน้านี้แย่งพื้นที่ความจำเกินไปหมดแล้ว
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย